อ่ะ อาร์ บี สิบสอง รอบนี้เราไปด้วยกันแล้วกันนะ ช้าๆก่อนเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ห้องหนึ่งไป
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
บอกเลยนะว่า fix ธาตุเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นครึ่งบนหรือครึ่งล่าง ครึ่งบนนี่อาจจะมีหยวนยวนหลายๆธาตุได้บ้าง แต่มันจะมีอยู่ปฏิกิริยาธาตุหนึ่งที่จะเล่นได้ง่ายนั่นคือแช่แข็งนะครับผมเนื่องจากว่ามอนห้องบนเนี่ยแม่งดิ้นกันแบบสุดรัดสุดเหวี่ยง ถ้าคุณแช่แข็งมันได้เนี่ยมันจะทำให้คุณตีมอนได้แบบง่ายดายไอ้นี่ถ้าคุณแช่มันทั้งตัวมันและจระเข้ก็จะอยู่นิ่งๆให้คุณตีจระเข้ง่ายๆอ่าอีนี่ถ้าคุณแช่มันมันก็จะไม่ค่อยดิ้นมาก มันจะมี phase ที่มันดิ้นอยู่บ้างแหละ แต่ถ้าคุณแช่มันคุณจะเล่นง่ายไอ้สองตัวบนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรมากไอเอเลไมต์เนี่ยให้คุณตีจระเข้ก่อนแนะนำไม่ว่าจระเข้มันจะพุ่งไปไหนก็ตามให้คุณเดินไปตีมันเถอะหลังจากที่ลองมาคุ้มในการเดินไปตีจระเข้เพราะว่าไอ้นี่มันจะล้มแล้วตอนมันล้มอ่ะเราทำ damage ใส่มันได้แรงฟาตุยฟาตุยนี่ก็อย่างที่ว่าแช่แข็งมันมันจะไม่ดิ้นเยอะไม่แนะนำให้ใช้ overload ถ้าคุณไม่แรงพอแต่ถ้าคุณแรงพออยากเล่นอะไรก็เล่นแต่ถ้าคุณไม่แรงพอไม่แนะนำ overload เนื่องจากว่ามันสำออยกระเด็นเก่งลอยเก่งเก่งหมดทุกอย่างยกเว้นอยู่ที่พื้นนะสองตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากง่ายเล่นแช่แข็งส่วนที่อื่นๆระวังมันกระเด็นระวังมันลอยพยายามแพ็คให้มันอยู่ด้วยกันสองตัวอย่าให้มันยืนแยกกันไม่งั้นเราจะเสียเวลาในการตีเพราะเลือดมันโคตรเยอะเลยนะไหนมันจะแปะสถานะอะไรเราอีกและอีกอย่างหนึ่งระวัง skill มันด้วยนะที่พื้นกลางอากาศมันจะขึ้นไปวงๆมาก่อนว่าจะต้องปลุก reflex วัยรุ่นในตัวคุณออกมาเพื่อเพื่อหลบ skill มันไม่งั้นคุณจะโดนขัดจังหวะแล้วเสียเวลา เพราะอย่างที่รู้กันครับว่าเกมนี้ล้มทีมันกว่าตัวละครมันจะแบบฮึดชัดฮัดฮัดโชลุกขึ้นมาได้เนี่ยมันนาน ถ้าคุณจะ cancel animation ในการลุกเนี่ยคุณก็ต้อง dash เปลือง stamina อีกหลายอย่างอีก ครึ่งแรกเล่นอะไรก็เล่น ถ้าอยากเล่นง่ายเล่นแช่แข็ง ส่วนครึ่งล่างไอ้นี่เราจะเป็นจะต้องใช้ไฟในการตี ไฟย้ำอีกครั้งว่าไฟจะเป็นไฟเปล่าๆ ไฟกระจายธาตุจากลม ไฟจากไฟไหม้ได้หมดเลยอ่ะอีกอย่างไฟจาก overload ไฟผสม overload ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณห้ามใช้น้ำและน้ำแข็ง ไม่เช่นนั้นมันจะเปลี่ยน phase กับ phase แรกของบอสมันจะอยู่ในกระดอง มันจะอยู่ในเกาะก่อน เอางี้ phase แรกมันจะหุบ คุณจะเป็นจะต้องใช้ไฟในการตีให้มันอ้า พอตอนมันอ้าเนี่ยคุณจะทำ damage ใส่มันเพิ่มได้อีกนิดนึง มันก็ไม่ได้เข้าแรง มันเข้า มันพอมี damage เข้าใส่มันอยู่ แต่คุณก็ต้องตีโดยใช้ไฟเพื่อให้มันล้มต่ออีกรอบนึง คุณถึงจะสามารถทำ damage ใส่มันได้แบบเต็มๆ แต่ในระหว่างนั้น ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนร่างของมันเนี่ยจากหุบเป็นอ้า คุณดันไปแปะน้ำ คุณดันไปแปะน้ำแข็ง หลอดความคืบหน้าในการแปะไฟของคุณมันจะลดลง จนถึงขั้นมันอาจจะกลับไปเป็นร่างหุบเลยก็ได้ ซึ่งเสียเวลาชิบหาย ฉะนั้นเป็นไปได้ไม่ต้องใส่ไปน้ำและน้ำแข็ง แต่ถ้าอยากจะเอาไปแบบไปเล่น Hyperbloom ในห้องสองห้องสามครับ อ่ะคุณใส่ไปได้ แต่ว่า คุณก็อย่ากดมันออกมาแล้วกันนะไม่อย่างนั้นคุณจะตีไอ้บอสนี้ไม่ตายสักทีเพราะว่ามันไม่ล้มอ่ะซึ่งทีมก็นั่นแหละอย่างที่ว่าไปไฟไฟล้วนก็ได้ไฟ overload ก็ได้ไฟกับไม้ก็ได้ให้เป็นไฟไหม้ได้หมดเลยแค่ถ้าเล่นเป็นไฟไหม้เนี่ยถ้าไม่ได้มีคินิตเอมิลี่คุณอาจจะต้องตี artifact สี่ไฟไหม้เพื่อให้ตัว damage หลักของคุณมันทำ damage ได้แรงขึ้นเพราะไหนๆคุณก็ใส่เป็นไม้กับไฟไปแล้วอ่ะยังไงสองธาตุนี้มันไม่ได้ทำปฏิกิริยาแรงไฟไหม้มันก็เบาๆไม่ได้แรงขนาดนั้นคุณใส่ไอเซตนี้เข้าไปคุณจะได้แรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งไอเดียประมาณนี้แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเจอไอ้นี่ตอนนี้มันขึ้นมาใน phase R แล้วเนี่ยแล้วคุณสามารถใช้ธาตุไฟตีจนหลอดล้มของมันไปได้สักครึ่งหลอดเนี่ยให้คุณเตรียม set up ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าตอนมันล้มเนี่ยมันล้มแค่แป๊บเดียวคุณจะไป set up อะไรตอนมันล้มเนี่ยผมว่าไม่ดีคุณจะเสียเวลาในการทำ damage นะคุณจะต้อง set up ไว้ก่อนเพราะมันล้มแป๊บเดียวจริงๆอ่ะมันแย่มากเลยมันแย่ตรงนี้นี่แหละมันล้มแป๊บเดียวถึงแม้แบบระหว่างทางที่หลอดมันไปสักแบบครึ่งหลอดมันจะมีการระเบิดตัวเองมี damage กายภาพแตกออกมาเป็น สองแสนอย่างเงี้ยแต่เลือดมันมีสี่ล้านอ่ะสองแสนมันจะไปได้อะไรวะฉะนั้น set up ไว้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าใส่ตัวน้ำกับตัวน้ำแข็งส่วนไฟจะเล่นอะไรก็เล่นไฟล้วน overload ไม้ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะติดไอ้บอสนี่กันแหละนะเพราะว่าแม่ง fix mechanic ไม่ดีเลยคือเราก็ใช้แบบพวก โอ จี ผ่านได้เลยนะแต่แต่มันก็ต้องเก่งเจ๋งอยู่พอประมาณนะไม่งั้นมันยากอยู่ดีอะแล้วถ้าคุณจะเล่นแบบทีมเดียวผ่านรวดเดียวเนี่ยพวก โอ จี ของคุณก็ต้องเก่งเจ๋งมากพอที่จะที่จะไปเล่นในห้องสองห้องสามด้วยนะครับคุณต้องมีฟิต สี่ หก คุณถึงจะเล่นได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าคุณไม่มีฟิต สี่ หกเนี่ยยากเพราะว่าฟิต สี่ หก มันจะถ้าเราตีปกตินกมันจะช่วยตีด้วยไงเออแล้วมันจะช่วยตีเกาะไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามใช้ไม้สายฟ้าได้ไหมครับข้างบนได้ครับมันไฟอ่ะมันไฟเท่านั้นคุณจะเอาทีมที่มันไม่ใช่ไฟมาเล่นข้างล่างไม่ได้ไม่งั้นคุณจะไม่ผ่านห้องหนึ่งน่าจะประมาณนี้แหละไปห้องสองห้องสองเป็นห้องที่ค่อนข้างจะง่ายที่สุดในบรรดาสามห้องแล้วนะข้างบนเราจะเจอเป็นหมาหมาหุ่นสองตัวไม่มีอะไรแล้วก็หุ่นไอ้นี่หุ่นหม้อข้าวอีกสองตัวไม่เป็นไรตีๆไปเถอะนะแล้วก็บอสเลโก้เจอกันมาเป็นล้านรอบแล้วต้องอธิบายอะไรอีกไหมบอสเลโก้เข้าไปบอสออกมาปุ๊บบอสจะออกท่าประมาณ สองถึงสาม ท่านะโดยหนึ่งในท่านั้นก็คือท่าพุ่งจรวดขึ้นไประวังไว้ด้วยถ้าจะกด skill อะไรระวังวืดนะครับผมแล้วก็พอเลือดบอสมันลดลงไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วประมาณครึ่งหลอดหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเลือดมันหายไปประมาณครึ่งหลอดหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอสมันจะเป็นอมตะแล้วก็จะเสกลูกน้องออกมาให้คุณไปตีลูกน้องที่มันมีแสงเรืองๆรอบๆตัวอืมถ้าคุณตีลูกน้องตัวนั้นตายคุณก็จะสามารถกลับมาตีบอสได้นะแต่ถ้าคุณตีบอสยังไม่ตายอีกบอสมันก็จะลุกขึ้นมาใหม่ส่วนอยากใช้ทีมเลยตีเชิญทีมอะไรก็ได้ที่มันแรงพอใน เอ ดี คุณอะอะไรมันแรงก็เล่นไปเถอะไฮโปบูมไฮโปบูมนิวเอ่ออาริคิโนอะไรก็ตามมาบุกาเออนั่นแหละอะไรแรงก็เล่นเลยส่วนด้านล่างก็มอนนัตลานไม่มีอะไรครับแค่หาตัวแปะธาตุเยอะๆไปนะหาตัวแปะธาตุทำปฏิกิริยากับมันบ่อยๆซึ่งเราก็สามารถใช้ทีมจากห้องหนึ่งมาได้ไหนๆห้องหนึ่งมันก็ต้องแบบว่าเราต้องใช้ไฟในการตีมันอยู่แล้วถ้าคุณเล่นไฟไหม้เนี่ยห้องนี้ก็จะสบายเลยเพราะว่าคุณจะสามารถแปะไม้แปะไฟ ไฟไหม้ระหว่างที่ไฟไหม้เนี่ยเกจของไอ้พวกนี้มันจะขึ้นไวนะทำให้มันออกร่างจริงออกมาแล้วพอตอนร่างจริงคุณก็ตีๆไปเถอะไม่มีอะไรครับซึ่งมันก็มีสองตัวตัวแรกเป็นเป็นฮิริชูถือเคียวซึ่งก็หลบๆท่ามันหน่อยถ้ามันไม่ได้หลบยากหรือไม่ต้องหลบก็ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นลูนการ์ดลูนการ์ดนี่ระวังอย่างเดียวคือระวังมัน warp นะครับระวังมัน warp ด้วยแค่นั้นแหละส่วนวิธีการตีก็เหมือนกันครับใช้ท่าแปะๆตีเกาะให้มันแตกจริงๆใช้ทีมอะไรก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องใช้ทีมจากห้องหนึ่งนั่นแหละซึ่งก็คือไม่ไฟล้วนโอเวอร์โหลดมันก็ต้องเป็นไฟไหม้แต่ถ้าจะให้ง่ายลดเกจไวเล่นไฟไหม้ครับคุณอาจจะต้องปรับของนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะประมาณนั้นเลือดไม่ได้เยอะมากนะเลือดไม่ได้เยอะมากขอแค่ตีเกาะให้แตกห้องที่สามห้องที่ยากเป็นอันดับสองเนื่องจากว่าเราจะต้องเคลียร์ mechanic ของมอนไม่เช่นนั้นเราจะโดนถ่วงเวลาครึ่งบนเราจะเจอรูนการ์ดก่อนรูนการ์ดไม่มีอะไรข้ามๆไปตีให้ตายก็พอแล้วตัวต่อไปเราจะเจอกับวายอบอีกแล้วมายื้อเวลาถ้าคุณเล่นแช่แข็งเนี่ยให้คุณพยายามแช่แข็งวายอบก่อนเลยไม่ให้มันเปิดโล่เพราะถ้ามันเปิดโล่ปุ๊บเนี่ยมันจะดูดพลังงานเราไปหมดทำให้เราเสียเวลาในการตีมันคุณจะต้องแบบว่าใช้ท่าในการตีเกาะมันเพื่อให้มันล้มมันถึงจะคืนพลังงานให้กับเราแต่ถ้าคุณแช่แข็งมันก่อนมันจะไม่เข้า phase เปิดเกาะขาวคุณก็ตีมันไปเลยนะพยายามแช่แข็ง freeze มันทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามที่แช่แข็งมันได้เออนั่นแหละจะได้ง่ายส่วนถ้าไม่ได้เล่นแช่แข็งแต่เล่นทีมอื่นๆเนี่ยคุณก็ต้องทำใจว่าคุณจะต้องใช้ไม่ตัวนัดลานก็ต้องเป็นตัวที่แปะธาตุได้ทีๆอย่างเช่นอ่าฉีดนิเวเลตอ่ากด skill คอลินอย่างนี้อ่ามันต้องเป็นตัวประมาณนี้มันถึงจะลดเกาะมันได้ไวถ้าถ้าไม่ใช่ตัวประมาณนี้เนี่ยมันจะลดเกาะช้าแล้วมันจะทำให้บอสมันไปเข้าอีก phase หนึ่งก็คือ phase เปิดโล่ไฟฟ้าอันนี้นะมันจะทำให้เราเสียเวลานะเพราะโล่ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้น้ำแข็งตีมันถึงจะลดเละมันถึงจะลดเยอะแต่ถ้าคุณแช่มันหรือคุณใช้ตัวที่แบบว่าตีเร็วๆตีทีๆแปะท่าได้ทีๆเนี่ยอ่าคุณก็จะตีเกาะมันแตกมันก็คืนพลังงานให้แล้วมันก็จะล้มคุณก็เอา damage ซัดๆมันตายแค่นั้นอ่ะข้างบนนี่ค่อนข้างจะไวอยู่ถ้าคุณรู้ mechanic มอนและกำราบมันได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าคุณต้องใช้เวลาของคุณไปกับห้องล่างห้องล่างบอสอบีดแปลงร่างนะครับกลับมาอีกแล้ว mechanic เคยพูดไปแล้วแต่เราก็จะพูดอีกบอสนี้เริ่มมามันจะยังไม่เปิดโล่ให้คุณรอสักนิดนึงก่อนแล้วมันจะทำการเปิดโล่ตอนมันเปิดโล่เนี่ยให้คุณใช้ท่าตีหรือใช้ตัวละครนัดลานที่มีพอวิญญาณราตีตีเพื่อทำการเพิ่มหลอดของมันถ้าหลอดเต็มบอสจะล้มให้เราทำ damage ต่อไปได้แต่ถ้าหลอดไม่เต็มบอสมันจะทำการระเบิดซึ่งตอนระเบิดเนี่ยมีคุณมีทางเลือกอยู่ไม่เยอะก็คือรับ damage ไปซะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วตายกันหมดนั่นแหละถ้ารับ damage อะถ้าหลบไม่ช่ำอะส่วนใหญ่ก็ตายนะไม่ว่าจะเลือดเยอะขนาดไหนสี่หมื่นก็ตายมาละหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือหลบเอากด ulti ตัวอะไรก็ได้ตัวสี่ดาวตัวห้าดาวกด ulti หลบเวลาเรากด ulti เรามี iframe ใช่ไหมล่ะอ่าคุณก็ต้องกะจังหวะบอสหน่อยก่อนมันระเบิดมันจะมีแว็บหนึ่งที่มันแบบว่าอ่ายังไงอะรวมพลังเสร็จปุ๊บมันจะวุบเข้าไปให้คุณรออีกประมาณนึงแล้วเดี๋ยวมันจะสว่างวาบแล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดช็อตนั้นแหละให้คุณกด ulti ถ้าเป็นพวกตัวห้าดาวก็จะกะง่ายหน่อยเพราะว่า ulti ตัวห้าดาวมันนานนะแต่ถ้าเป็นตัวสี่ดาวก็ยากหน่อย ulti มันเร็วกันนะเออมันไม่มีแอนิเมชันให้แบบว่าดูนานถ้าเป็นตัวสี่ดาวอาจจะตายได้คุณอาจจะต้องฝึกหน่อยถ้าจะใช้ ulti หลบนะแต่ทางที่ดีก็ควรจะตีก่อให้แตกครับเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเพราะว่ากว่ามันจะชาร์จจนระเบิดเนี่ยมันใช้เวลานานถ้าเรา ไม่ตีให้แตกเราเสียเวลาเยอะประมาณสัก สิบยี่สิบ วิไม่รู้ดิไม่ได้นับส่วนถ้ามันเกาะแตกล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่หรือมันระเบิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นใน phase ของบอสปกติซึ่งก็คือ phase ที่มันจะแปลงร่างเป็นบอสตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นบอสที่ควรระวังเลยนั่นคือบอสลูกบาศก์ลูกบาศก์ไฟฟ้าออกท่าอะไรอะบานพับประตูท่าผีเสื้อตบท่าค้อนกรรไกรกระดาษอะอันนั้นอะอันนั้นต้องระวังหน่อยหาจังหวะหลบดีๆตอนมันแปลงร่างเป็นบอสลูกบาศก์ไฟฟ้า hitbox มันเล็กมากเลย hitbox มันอยู่หลังด้วยแล้วแบบเราจะต้องมาเสีย stamina ในการหลบทำให้เสียเวลาในการทำ damage นะส่วนบอสอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิชาร์ปมากูอันนี้ dash หลบง่ายๆแล้วก็ hitbox มันใหญ่เราทำ damage ไปด้วยได้ระหว่างหลบอดทนหน่อยอดทนรอหน่อยแล้วก็กะจังหวะหลบดีๆเพราะว่าท่ามันเร็วแล้วก็ทีมที่ใช้ในการตีมันเหรอทีมที่ใช้ในการตีเกาะเพื่อให้เร็วไม้กับไฟรวมกันเป็นไฟไหม้สามารถเอามาใช้ตีได้แต่ถ้าไม่ใช่ทีมไม้ไฟเนี่ยก็ก็ไฟล้วนที่พกตัวลมมาแต่ไฟล้วนอาจจะไม่ทันคุณอาจจะต้องหาตัวที่แบบตีทีทีจริงๆไฟล้วนนี่อาจจะไม่ทันได้คุณอาจจะต้องรีหลายรอบหน่อยมีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ลองคือจีนกับเวนติอันนี้ไม่รู้ว่าพอไหมเอาเวนติเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ulti มันมันแบบกระจายท่าทีขนาดไหนอ่ะมันอาจจะทำให้ตีเกาะไอ้บอสตัวนี้ทันแต่จีนเนี่ยมันก็ทีเหมือนกันแต่จีนมันอยู่แป๊บหนึ่งซึ่งไม่ได้ขนาดนั้นแต่จีนก็ลดเกาะดีแต่ผมไม่ได้ลองขี้เกียจลองละส่วนอีกอันนึงที่ง่ายเลยคือโอเวอร์โหลดไม่ต้องคิดอะไรมากโอโลรอนครับผมมีมาโบกาก็ใช้แต่โอโลรอนนี่น่าจะมีกันทุกบ้านนะโอโลรอนโอเวอร์โหลดรักษาทุกโรคเอออีกอย่างโอเวอร์โหลดเนี่ยตีเกาะแรงด้วยตะกี้ผมยังทึ่งเลยผมเอาวาลิสาไปตีมันตีโคตรแรงเลยผมนึกว่ามันจะแบบเอ้ยไม่ทันหรือเปล่าในโอเวอร์โหลดแต่พอมีโอโลรอนวาลิสาแล้วแบบอู้ that's pretty good เพราะฉะนั้นโอเวอร์โหลดใช้ได้นะโอเวอร์โหลดนี่มีตัวสี่ดาวครบนะสามารถเล่นได้หรือถ้าเป็นตัวห้าดาวก็จะเร็วขึ้นหน่อยก็มีประมาณนี้ละมั้งแล้วเราเล่นแยกแต่ละชั้นไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าห้องหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลยถ้าคุณไม่ได้ใช้ไฟตีให้ผ่านมันก็ไม่ผ่านเลยคุณจะแบบว่าเอ้ยถ้างั้นเราแบบเราเคลียร์ห้องหนึ่งไปแล้วให้มันได้สามดาวแล้วเรามาพก Hyperbloom เอามาเคลียร์ห้องสองห้องสามดีไหมมันได้ไหมไม่ได้เพราะว่าคุณจะไม่ผ่านห้องล่างห้องล่างไม่มีไฟปุ๊บบอสมันจะไม่กลายร่างทำให้คุณทำ damage ได้เบาเผลอๆคุณอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าเวลาทั้งหมดของอบีในการตีบอสนี้ให้ตายด้วยเพราะว่าใน phase ที่มันแบบอยู่ในอยู่ในโล่ของมันอะ phase ที่มันหุบอะเราตีเข้าแค่ประมาณพันสองพันเองนะเว้ยคุณจะตีทีละพันสองพันเลือดมันมีสี่ล้านนะ มันจะตลกแดกไปหน่อยต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ไฟอะถึงจะผ่านมาได้เพราะฉะนั้นห้องสองห้องสามก็ต้องได้อานิสงส์จากห้องหนึ่งมาด้วยแต่ถ้าคุณผ่านห้องหนึ่งได้เนี่ยผมว่าห้องสองห้องสามคุณก็ผ่านได้แหละเพราะห้องหนึ่งเนี่ยมันยากสุดละเลือดเยอะสุดละเวลาตีน้อยสุดละเวลาตีมันน้อยกว่าไอ้บอสอบีนี่อีกนะไอ้บอสอบีแปลงร่างอีกนะถ้าให้สรุปทีมง่ายๆข้างบนอะไรก็ได้แต่ถ้าจะเอาง่ายๆก็แช่แข็งส่วนข้างล่างทีมไฟนะไฟล้วนไฟไม้ก็คือไฟไหม้แล้วก็โอเวอร์โหลดก็คือไฟไฟฟ้าข้างบนนี่หินยังไปไหวนะเว้ยเอาตรงถ้าคุณแรงพอคุณแบบยัดยัดยัดนั่นแหละครับก็เป็นอบีที่ความยากโดยรวมเอาไป เอาไปแปดเต็มสิบ mechanic check อย่างมากนะแล้วก็มอนเลือดเยอะมากไม่ว่าจะมอน elite หรือว่าบอสก็ตามเลือดเยอะหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟาตุยฟาตุยลมสองตัวบอสมังกรลาวาบอสบีดวายอบเลือดเยอะหมดเลยตั้งเยอะมากๆเลยตามนั้นนะเขาอวยตัวหน้าตู้ทำไงได้นะข้างบนเขาอวยเอสโคเฟียส่วนเอสโคเฟียก็เล่นข้างบนครับอย่างที่ว่าไปเล่นฟีดง่ายเลยส่วนข้างล่างเนี่ยอย่าห้องหนึ่งอย่าห้องสองห้องสามได้อยู่ห้องหนึ่งเนี่ยคุณต้องกั้นใจไม่กดเอสโคเฟียเออแต่ห้องสองห้องสามเนี่ยได้ส่วนครึ่งหลังก็คีนิดก็ไม่ต้องสืบเนาะผมพูดไฟไหม้ขนาดนี้ก็ต้องห้องล่างอยู่แล้วไรเดนก็เล่นห้องบนได้นะจริงๆเล่นเนชั่นยังได้เลยแต่อาจจะกระเด้งกระดอนหน่อยตามนั้นประมาณนี้มีใครอยากถามอะไรไหมผมว่าผมก็หมดแล้วนะพอลองเท่าที่ลองได้ละมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่คุณปั้นฝีมือที่คุณมีถ้าคุณเก่งเจ๋งคุณอาจจะใช้ตัวที่ไม่ได้เก่งมากแต่ถ้าคุณไม่เก่งเจ๋งคุณก็ต้องมีตัวให้มันครบๆหน่อยต้องทำตาม mechanic ของบอสของมอนหวังว่าจะได้ประโยชน์หวังว่าจะผ่านกันแล้วก็อย่าเครียดกันมากอาบีดมันก็แค่อาบีดเก้าดาวมันได้แค่ร้อยเพชรคุณอย่าไปซีเรียสกับมันมากแม่งยังไม่ถึงหนึ่งโลด้วยซ้ำคุณทำประจำวันสองวันคุณได้ละคุณไม่ต้องมาเสียเวลาชีวิตของคุณไปห้าชั่วโมงหกชั่วโมงในการรีหรือ สองสาม ชั่วโมงในการรีเพื่อมาเอาหนึ่งร้อยเหรอครับแค่ปล่อยวางไว้คุณแค่ปล่อยวางแล้วก็ปล่อยมันไปแค่ร้อยเดียวเองสำรวจ map แป๊บเดียวก็ไล่ละร้อยหนึ่งอะเล่นกิจกรรมเล่นกิจกรรมก็ได้ละช่างหัวมันเอาหกดาวไปเอาสามดาวไม่ต้องเอาสักดาวก็ได้แค่นั้นอย่าไปซีมากใครซีเรียสก็สู้ๆละกันไม่ผ่านก็อย่าไปตีโพยตีพายอย่าไปว่าอะไรเกมมันมากนะเพราะว่านี่มันคือคอนเทนต์ end game มันคือคอนเทนต์ที่ตามชื่อ end game มันต้องยากที่สุดและมันจะเปลี่ยนไปตามหน้าตู้ตัวละครเพื่ออวยเพื่อขายไม่เช่นนั้นเราไม่รู้จะเปิดตัวใหม่ไปทำไมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับกดไลค์กด sub ด้วยบ๊ายบายจ้า
刀は技を支え、
บ๊ายบาย
匠 は宝を有。
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วน
ไม่ใช่แล้วเปิดสปอนทำไมจะผมกดผิด <laughs> ขอโทษขอโทษ